สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณพกรเกิด ชื่อเล่นชื่อแน็ก อยู่มสองทับห้าเลขที่สิบ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของตำบลดงคู่ ตำบลคู่ เดิมรวมอยู่กับตำบลบ้านตึกคือหมู่เจ็ดและหมู่แปดในอดีตตำบลดงคู่ มีสภาพแวดล้อมเป็นป่ารกร้างข้างทาง ทางเข้าตำบลดงคู่สองข้างทางเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ไม้จึงเป็นที่มาของชื่อตำบลดงคู่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบมีและมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้า ไร่ เขตพื้นที่ทิศเหนือติดกับตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย และทิศใต้ติดกับตำบลท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ทิศตะวันออกติดกับตำบลด่านแม่ขมัน อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ และทิศตะวันตกติดกับตำบลป่างิ้ว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ผมครับ